สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับฝ้ายกับแม่ทุ่งเด้อจ้า มื้อนี้อีแม่ทุ่งเฮ็ดอิหยังอยู่น้อ
เฮ็ดเฮ็ดน้ำตะไคร้มืออื่นค่ะเฮ็ดแต่ใหม่ๆเลย จุปันจุพันหมดแต่แล้วค่ะเดี๋ยวสิไปใส่ช่องฟิตไว้มันเย็นๆ
อันนี้เราเฮ็ดตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเด้อจ้า
ลูกค้าบอกว่าแซ่บค่ะทั้งอร่อยทั้งถูก
ตอนนี้กำลังติดสติกเกอร์เด้อจ้า
ก็เลยเฮ็ดตามใจลูกค้าค่ะ
มีชาเขียว ชาไทย แล้วก็นมเย็นจ้า ขวดละสิบบาทสิบบาทเท่านั้นจ้า
สิบบาทสิบบาทเท่านั้นจ้า
เราส่งบ้านโคกสะอาด
หวานหอม
แล้วก็ บ้านใกล้เคียง แล้วก็ในเทศบาลวาปีปทุมเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นออเดอร์ตามลูกค้าสั่งเด้อ เฮ็ดมื้อต่อมื้อเด้อจ้า ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อ
อร่อยค่ะ หวานมัน
เราอยู่บ้านเราก็หารายได้พิเศษเฮ็ดค่ะ
สวย สติ๊กเกอร์ตาไม่ทุ่งขวัญใจค่ะ หนึ่งเดียว
<laughs> บ่แม่นติดแล้ว
เอา
ติดที่ขวด สติกเกอร์ขอบคุณลูกค้าเด้อจ้า
เอาเขาขอบคุณสองทางมาเลยติ
ชานมเย็น ชาเขียว ชาไทย แซ่บแซ่บจ้า ฝากอุดหนุน